สวัสดีครับ พ้อครับนี่ครับบ่าวชัยภูมิครับผม หลังจากเลิกงานมาก็ มื้อนี้ก็สิมา มาอัปเดตไอ้สถานการณ์สงคราม สงครามอิสราเอลกับอิหร่านเนาะ ก็สิมาอัปเดตให้เบิ่ง มื้อนี้ข่าวหลังจากที่หลังจากวันที่สิบสาม วันที่สิบสามทางไอ้ อิหร่านยิงขีปนาวุธขีปนาวุธมาก็ เข้ามาทางอิสราเอลก็ประมาณ ข่าวเขาบอกวงในเขาเขาเจ้าก็บอกว่าประมาณสองร้อยลูกสองร้อยสามร้อยลูกครับ คือว่าหนักหนัก คือจัดเต็มละจนว่าบ้านนี่สะเทือน ครับ ประตูหน้าต่างสะเทือนเลย มื้อนั้นก็หลับๆตื่นๆ พอมื้อวันนี้ต่อมาก็ ยังเงียบๆอยู่เพราะว่า เขาก็ประชุมกันอยู่ครับทาง ผู้นำละผู้นำสองประเทศเขาก็ประชุมกันอยู่ ประนำว่า จิประชุมกันนี่แหละแต่ว่า มื้อนี้ก็จิมาฟังข่าวเขาเนาะทางทางสถานทูต สถานทูตเขาก็จิมาอั่น มาบอกว่าให้ แรงงานไทยนี่เตรียมตัวว่าซั้น เตรียมตัวเตรียมกระเป๋าเตรียมเสื้อผ้าไว้เพราะว่า บางเที่ยอาจมีเหตุแบบฉุกเฉินครับผมผมก็อยู่บ่ห่างผมก็อยู่ใกล้ใกล้กับ สนามบินเนาะเขาก็จะจี้ถล่มนี่ล่ะ <laughs> อยู่บ่ไกลกันครับจากสนามบินก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบกิโลได้อยู่ที่ว่ามันยิงมานี่ล่ะ แล้วก็ มื้อนี้ก็จิมา มาเตรียมกระเป๋าครับ คันสิเอากระเป๋าใบใหญ่ไปมันก็ เอาไปบ่บ่หมด <laughs> มันหนักแต่มันสิแล่นหนีบ่ทัน มื้อนี้ก็จิมาเตรียมเสื้อผ้าที่จำเป็นจักสองสามชุดเตรียมไว้ เตรียมไว้แล้วก็จิมี เพิ่นก็บอกว่าสิเตรียมละ อาหาร สิเป็น สิเป็นมาม่าสิเป็นมาม่าที่เตรียมครับผมก็สิเตรียมกระเป๋าใบน้อยไว้หั้นเนาะ หลังจากเลิกงานมาก็ เตรียมมีมีมาม่าครับผมมีกับมีอั่นเสื้อผ้าจักสองสามชุดแล้วก็กระเป๋าใบน้อยคือที่เราเตรียมไว้เพราะว่ามัน เขาแบบซุมื้อนี้มื้อนี้ก็ได้เตรียมฟังไอ้ ฟังไอ้สัญญาณสัญญาณไอ้ สัญญาณเตือนแล้วก็สิฟังติดตามข่าวอยู่ครับผมเพราะว่าช่วงนี้เขากำลังประชุมกันอยู่ ยิงมาสองร้อยลูกซั้นว่า แต่ว่าระบบป้องกันของอิสราเอลนี่ถือว่า เป็นอันดับต้นๆของโลกครับเพราะว่ามันเป็นประเทศที่น้อยแต่ว่ามันแบบ เป็นอันดับต้นๆที่ว่ามันก็ถามว่ามัน มันปลอดภัยบ่ผมมาเฮ็ดงานนี่ก็ ห้าสิบห้าสิบถามว่าความปลอดภัยห้าสิบห้าสิบครับมี อันตรายบ่ก็ถามว่าอันตรายอยู่แต่ว่า ประเทศมันเป็นประเทศน้อยน้อยประเทศไอ้ ประเทศไอ้น้อยน้อยที่ว่าไอ้ ประเทศน้อยๆครับ ประเทศ ประเทศส่ำโคราชนี่ อืม ประเทศส่ำโคราชนี่ มันบ่ได้ว่าประเทศใหญ่หลาย นี่ก็สิเตรียมไว้ซื่อๆครับผม เตรียมไว้ <laughs> ที่เตรียมเสื้อผ้านี่ก็บ่ได้ว่า บ่ได้ว่าสิอั่นกลับบ้านดอก ก็สิเตรียมไว้แบบเผื่อมีเหตุฉุกเฉินครับผม ก็นอนก็บ่ค่อยหลับดอก ก็หลับๆตื่นๆ นอนนอนก็ได้ เขาเจ้าว่าทางไอ้สถานทูตให้เตรียม ให้เตรียมเสื้อผ้า เตรียม เตรียมพาสปอร์ต เตรียมเงินครับผม หนึ่ง เสื้อผ้าจักสองสามชุดในกระเป๋าแบบเหตุฉุกเฉิน สอง มาม่า ไอ้อาหาร อาหารกึ่งสำเร็จรูป แล้วก็พวกพาสปอร์ต มีเงิน คันกระเป๋าใบใหญ่ก็ว่ามันเกิดเหตุฉุกเฉินอีหลีก็ ก็ต้องแบบ ก็ต้องแบบไปด่วนเลยครับผม อาจสิไปที่ศูนย์อพยพก่อนครับผม ถามว่าสิกลับบ่ ยังบ่กลับครับ ไทยยังบ่กลับ ต้องให้เกิดแบบบ่ไหวอีหลีจั่งสิอวย มื้อนี้ก็สิมาเตรียม บ่าวชัยภูมิมันเตรียมเสื้อผ้า เตรียมไปบ่หลายดอกพี่น้อง เตรียมไปจักสองสามชุดนี่ล่ะ เตรียมไว้ครับผม เตรียมเสื้อผ้าไว้ เตรียมไว้สองชุดสามชุดครับผม ครับ เตรียมไว้เพราะว่าประเทศนี้มันบ่มีหยังแน่นอน ที่เกิดขึ้นเห็นเกิดมันยิงมาได้ทุกเมื่อครับผม ประเทศไอ้ผมไปฟังข่าวเพิ่นเนาะ เบิ่งข่าววงในเพิ่นในในประเทศเนี่ย เพิ่นบอกว่า จากไอ้อิหร่านห่างมาจากอิสราเอลนี่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโล แล้วก็ขีปนาวุธของประเทศอิหร่าน ประเทศอิหร่านนี่คือประเทศใหญ่ครับผม ประเทศอีกอันนี้อันดับต้นๆเลยที่ว่าสร้างอาวุธนิวเคลียร์ที่แบบมหาอำนาจเลยล่ะ ประเทศอิหร่านนี่ แล้วก็อิหร่านนี่ไอ้ขีปนาวุธของอิหร่านนี่ยิงมาได้ สองพัน กิโลครับผม จากมาฮอดอิสราเอลนะ ยิงมาได้ระยะทาง สองพัน กิ สองพัน กิโลเมตร แต่ว่าระยะห่างจากอิหร่านมาอิสราเอลนี่ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร มันยิงมาได้ตลอดครับผม แต่ว่ามื้อนั้นก็วันที่สิบสามก็จุดบั้งไฟ บั้งไฟแบบฉลองสงกรานต์เลยล่ะมื้อนั้น ประตูหน้าต่างนี่สั่นดึดๆๆๆเลย นอนก็บ่หลับครับ มื้อนี้ก็มาเตรียมการก่อนมื้อนี้ มาม่า พาสปอร์ต กระเป๋า กระเป๋าน้อย กระเป๋าเดินทาง เตรียมไว้ครับผม แรงงานก็ชีวิตมันบ่ได้แน่นอนครับผม อยู่ประเทศนี้ ขายแรงเนาะ เฮา เฮาต้อง เขาเอิ้นว่าตื่นตัวตลอดเวลา ตื่นตัวตลอดเวลาในการทำงานครับผม มันเป็นประเทศน้อยๆที่ว่ามันสามารถเกิดขึ้นรุนแรงได้ทุกเมื่อ แต่ว่าเราก็ต้องเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมกระเป๋า กระเป๋าใบน้อยครับผม มันตอนนี้เขากำลังคำว่าอิสราเอลโต้ตอบไปก็ยีอันยิงยาวอยู่ คิดว่ายาวอยู่ เพราะว่าต่างประเทศ ประเทศอิสราเอลก็ยีมีไอ้ประเทศที่ว่ามหาอำนาจที่หนุนหนุนหลังอยู่ แล้วก็ประเทศอิหร่านก็มีมหาอำนาจหนุนหลังคือกันครับผม แต่ว่าสองประเทศนี้เผชิญหน้ากันคือคิดว่าต้อง <laughs> ต้องเรียบต้องหนักแท้ๆล่ะครับ เราก็เลยว่าผมก็เลยแบบเออ เราก็เป็นชีวิตน้อยๆเนาะ ชีวิตแรงงานน้อยๆที่ว่าอยู่ในประเทศอิสราเอล เราก็มาขายแรง มาขาย มาหาเงิน แต่ว่ามันก็บ่คุ้มดอกครับ แต่ว่าเราก็เพื่อ เพื่อความอยู่รอดของชีวิตเราล่ะเนาะ ของครอบครัว เพราะว่าเราก็สิพยายามรักษาเนื้อรักษาตัวให้มันดีที่สุดครับผม มื้อนี้ก็เลิกงานมาก็มาเตรียมตัว <laughs> มาเตรียมกระเป๋าไว้ เตรียมกระเป๋าเพื่อ เพื่อมีเหตุฉุกเฉินกลางคืนครับผม มันสิเกิดขึ้นได้หรือบ่เกิดขึ้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของสองประเทศนี่แหละว่ามันสิเอากันจั่งใดเนาะ ถ้าว่า ถ้าว่ามัน ถ้าว่าอิหร่านนี่เขาผมไปเบิ่งเนาะ มันข่าวมันเป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งที่ว่าผลิตนิว นิวเคลียร์ ถ้าว่ามันเอานิวเคลียร์มาปล่อยลงจากลูกนะ ก็ประเทศน้อยๆเนาะ ประเทศอิสราเอลประเทศน้อยๆครับผม ส่ำเปรียบเทียบเนาะ เบิ่งในแผนที่ก็น้อยๆครับผม แต่ว่ามันยิงมาก็ <laughs> คงสิบ่เหลือหยังดอกครับผม ก็ ก็ต้องรอท่าฟังติดตามข่าวเบิ่งว่ามันสิหนักส่ำใด แล้วก็สิ เพราะว่ามันจะอาจจะ เราอาจสิ ถ้าว่าหนักก็สิทยอยไปศูนย์อพยพในส่วนหนึ่งนี่แหละครับผม เพราะว่ามีศูนย์อพยพอยู่ บ้านทุกบ้านทุกหลังของประเทศนี้มันสิมีห้อง ห้องใต้ดิน ห้องใต้ดิน แต่ว่าส่วนมากเขาก็สิเอาคนไทยเข้าไปอยู่ดอก ส่วนมากก็สิเป็นบ้านเพิ่นนั่นล่ะ เจ้าของบ้านเพิ่นที่ว่า เพิ่นสิเอาไปอยู่ครับผม ว่าเออ เพราะว่ามีระเบิดยิงมาจั่งซี้ เขาเจ้าก็ไปอยู่ห้องใต้ดินเนาะ แต่ว่าคนไทยเฮานี่ติ คนไทยเฮามันบ่มีหม้องอยู่เดะ เออ คนไทยเฮาก็ต้องเอาตัวรอดล่ะ เอ้า อันดับแรกเราต้องหาหม้องที่ปลอดภัยที่สุดครับ มีบังเกอร์ เออ มีบังเกอร์ มีอันที่ว่ามันปลอดภัยอะครับผม นี่ล่ะกระเป๋าสัมภาระน้อยๆเพื่อเหตุฉุกเฉินก็เตรียมไว้ ถามว่าสิเกิดขึ้นบ่เกิดขึ้นก็เราก็ต้อง save ตัวเองไว้ ระมัดระวังไว้ คือพยายามอย่าหลับลึกครับผม หลับก็หลับๆตื่นๆล่ะ แต่ว่ามื้อนั้นก็ยิงมาเราก็โอ้ มาฉลองคักฉลองแหน่แท้น้อซั้นดอกว่า จนว่าอันขึ้นไปเนาะ โอ้ จนว่ายิงมาคักเติบอยู่ คันว่าต่างประเทศ ต่างประเทศต่างมีแบบ background ที่ว่าหนุนหลังเนาะ เขาว่า เขาว่าสองประเทศนี้มี background ที่ดีแล้วมา มาแบบมาใส่กันน่ะ ก็คงต้อง ต้องถอยครับผม เราก็สู้อะ ถามว่าสู้ก็ต้องสู้ สู้อยู่ สู้ให้มันเต็มที่อะ แต่ว่ามันสิสู้ได้ส่ำใดก็ขึ้นอยู่กับนี่เนาะ ทำงานในเมืองสงคราม ก็ขอภาวนาอย่าให้มันเกิดเหตุรุนแรง เกิดเหตุรุนแรง เพราะว่าเราก็มาขายแรงเนาะ ได้มาได้ด้ามครั้งหนึ่งในในชีวิตอะ ก็อยากเฮ็ดแบบทำให้เต็มที่ที่สุดอะครับ ถ้าว่ามันสิเป็นจั่งใดก็ต้องพยายามฟังข่าววงในน่ะ ภายในประเทศเนี่ยก็ฟังข่าว แต่ว่าถามว่าแรงงานไทยที่ที่สิเข้ามาเฮ็ดงานอีกบ่ ผมว่าช่วงนี้เขาเขาบ่รับครับผม ที่ฟังข่าวเขาก็ เขาจะงดก่อนครับช่วงนี้ คือว่าเขาสิปิดประเทศก่อนครับ คนที่อยู่ในประเทศก็นี่แหละแรงงานเราก็เตรียมกระเป๋าไว้ เตรียมกระเป๋าไว้ครับผม พาสปอร์ต เงิน เสื้อผ้า เสื้อผ้าจักสองสามชุดนี่ล่ะ บ่ต้องเอาไปหลาย กระเป๋าอัน กระเป๋าใบใหญ่นี่ก็ถิ้มไปโลด อืม เอาชีวิตรอดก่อน <laughs> มันก็ชีวิตเนาะ แขวนอยู่บนเส้นด้ายครับผม ชีวิตแรงงาน เขาก็บอกอยู่ว่าอั่นประเทศนี้อั่นเป็นประเทศอั่นสงครามเด้อ อืม สิมาอยู่บ่ มันร้อนเด้อ สิมาอยู่บ่ งานหนักเด้อ สิมาอยู่บ่ เขาก็บอกอยู่ แต่ว่าเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวเนาะ ของตัวเองนี่ล่ะ ของเจ้าของนี่ล่ะ เราก็ต้องดิ้นรนมาครับผม เว้าง่ายซะมาตายเอาดาบหน้า ถามว่ามันสิเฮ็ด มันสิดี มันสิสู้ได้ส่ำใดก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของนี่แหละครับผม ถ้ามันหนักแท้ๆก็ต้องถอยครับผม มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตครับ นี่แหละ เป็นประเทศที่ว่า มันเป็นมหาอำนาจเนาะ มันก็อยู่บ่ มันอยู่บ่ไกลกันครับผม ห่างกันประมาณแค่พันกว่ากิโล แล้วก็ขีปนาวุธมันยิงมาได้ตลอด ระบบป้องกันต่างประเทศก็ต่างแบบบ่มีผู้ใดยอมผู้ใดอะ มันก็ เฮาก็ต้องแบบ เออ ชีวิตเฮา เฮา เฮาก็เป็นห่วงชีวิตเฮาก็ เออ เซฟเจ้าของนำ แล้วก็เตรียม เตรียมตัว เตรียมตัวไว้ เพราะว่ามันอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับผม ผมก็อยู่ที่มันยิงมากระทบเมื่อวันที่ สิบสาม นั่นก็ ผมก็อยู่ ผมก็กระทบคือกัน ผมอยู่ภาคกลางครับ ภาคกลาง ภาคเหนือกระทบครับผม แต่ว่าภาคใต้ ก็จั่งใดก็ยิมาอัปเดตให้เบิ่งครับผม แต่มื้อนี้ก็ยิมาเตรียมกระเป๋าก่อน เตรียมกระเป๋าเดินทาง <laughs> เตรียมกระเป๋าเพื่อ เพื่อไปอพยพก่อนครับว่าเพื่อมีเหตุฉุกเฉินครับผม เตรียมมาม่า เตรียมเสื้อผ้า เตรียมพาสปอร์ต เตรียมเงิน เงินก็พยายามติด ติดกระเป๋าไว้ ติดตัวไว้ตลอดเวลาครับผม ครับ จั่งใดก็จิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม คันยังอยู่รอดปลอดภัยก็จิมาอัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งครับผม การทำงานการหยังคือเก่าล่ะ คันว่ามันบ่โอเคก็พู้นล่ะ ไปพ้อกันอยู่ไทยเนาะ หรือว่าไปพ้อกันอยู่พู้นล่ะ ศูนย์อพยพในหม้องที่ปลอดภัยนะครับผม จั่งใดก็สู้คือเก่าล่ะ ถามว่าสิให้ถอยบ่ บ่ถอยครับผม สิเอามันสุดๆล่ะครับผม คือพ่อแม่เพิ่นตั้งใจสู้ล่ะ <laughs> ครับว่าก็ขอภาวนาอย่าให้มันรุนแรงเนาะครับผม ก็สิพยายามติดตามข่าวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ ส- สถานการณ์สงคราม จั่งใดก็สู้ๆครับผม แรงงานไทย แรงงานไทยในอิสราเอลครับผม บ่าวชัยภูมิก็สิสู้คือกันล่ะ มื้อนี้ก็สิมาเตรียมกระเป๋าเดินทางครับ ที่ขาดบ่ได้ก็นี่ล่ะ มาม่า <laughs> มาม่าครับผม เงิน พาสปอร์ต มื้อนี้เลิกงานมาก็เมื่อยอยู่ครับ มีปัญหาหลายอย่างครับผม จั่งใดก็ฝากถึงแรงงานไทยในอิสราเอลเด้อ เตรียมเนื้อเตรียมตัวครับผม อย่าชะล่าใจเนาะ เพราะว่ามัน เฮามาเฮ็ดงานในเมืองสงคราม มันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ แล้วก็ขอให้คุณพระรักษา บุญรักษาเนาะครับ คุ้มครอง เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งแหน่ผม สถานการณ์เป็นจั่งใดครับผม มื้อนี้ก็ขออนุญาตไปทำธุระพักผ่อนก่อนครับผม สู้ๆ บ่ถอยครับผม สู้อย่างเดียว มื้อนี้มาเตรียมกระเป๋าก่อน <laughs> สู้ๆครับ สวัสดีครับ